วรรณคดีและวรรณกรรม ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ครูหนุ่มครูศุภชัย ดาบุตร ขอสวัสดีอีกครั้งในช่วงการเรียนการสอนผ่านช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ดูแลสุขภาพล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสทุกครั้งนะครับ เลี่ยงในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงนะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ เราก็มาดูต่อเรื่องของเงาะป่านะครับ จริงๆแล้วเงาะป่าเขาก็จะมีเป็นตอนอยู่นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามตอน ตอนแรกก็คือตอนชมป่านะครับ ตอนแรกคือตอนชมป่านะครับ ตอนที่สองก็คือตอนพิธีแต่งงานนะครับ และตอนสุดท้ายคือตอนโศกนาฏกรรมนะครับ ตอนนี้ทุกคนได้หนังสือเล่มนี้ไปแล้วนะนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับครูประจำชั้นแจกไปแล้วเป็นหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมนะครับ ก็สามารถไปอ่านเป็นหนังสือล่วงหน้าได้นะครับ มีหลายเรื่องเลย แต่ตอนนี้คุณหนุ่มก็อยู่ในเรื่องของเงาะป่านะครับคำศัพท์น่ารู้นะครับ ในเรื่องเงาะป่านะ คุณหนุ่มก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับคำว่ากำสดนะครับ แปลว่าอะไรเอ่ยนะครับ คือสลดเศร้านะ กีดกันนะครับ เกียดกัน คืออะไรครับ กันไม่ให้ทำโดยสะดวกนะ ก็คือขัดขวางนั่นเองนะครับ ดาษดา อ่านว่าดาษดานะครับ มากมาย เกลื่อนกลาด มีไปทั่วนะครับ ตะโพง ตะโพงคืออะไร คืออาการวิ่งก้าวยาวๆนะครับ หรือวิ่งอย่างกระโดดนะครับ วิ่งตะโพงตะโพงนะครับ ตักใส ตักใสนะครับ คืออะไรครับ สิ้นชีวิตหรือตายนั่นเอง ถึก ถึกในในเรื่องนี้นะครับ ใช้ใช้ความหมายเกี่ยวกับเด็กหนุ่มหรือเปลี่ยวหนุ่ม หรือใช้แก่วัวควายตัวผู้นะนะครับ เถื่อนแปลว่าป่านะครับ ประทิน ประทินแปลว่าเครื่องหอมนะครับ ปะคือมาเจอกัน มาเผชิญหน้ากันนะครับ ก็จะมีคำศัพท์น่ารู้นะครับ เราสามารถไปดูได้ในหนังสือวรรณคดีที่คุณครูประจำชั้นแจกให้ไปนะครับ ช่วงนี้ก็จะเรียนลำบากหน่อยนะนะครับ มาดูต่อนะครับ พงพี พงพีแปลว่าป่าดง พระพาย พระพาย แปลว่าลม เทพเจ้าแห่งลม พฤกษา แปลว่าต้นไม้ พิษ คือการเพ่งดู แลดูโดย ถี่ถ้วนนะครับ ฝายมือ คืออะไรครับ เต็มอุ้งมือ มรคา มรคา คืออะไรครับ ทาง ช่องทาง หรือถนนนั่นเอง ย่างเยื้องนะครับ คืออะไรครับ ย่างเยื้อง คือเดินอย่างมีท่างามนะครับ ระมาด ระมาด คืออะไรครับ คือแรดเนี่ยฮะ แรดตัวนี้แหละนะครับ ระสัมระสาย ระสัมระสาย แปลว่าวุ่นวายนะครับ อันนี้เป็นคำศัพท์น่ารู้นะ ในเรื่องของ เงาะป่านะครับ อ่ามาถึงตรงนี้นะครับ เรื่องของเงาะป่าคุณหนุ่มก็จะอยากเก็บคะแนนนะครับ ใบงานสัปดาห์ที่ นะครับ ใบงานสัปดาห์ที่เจ็ดนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับ เปิดหนังสือนะ หนังสือเล่มนี้นะ หนังสือวรรณคดีและวรรณกรรม ในหน้าที่เท่าไหร่ครับ หน้าที่เก้านะครับ หน้าที่เก้าและหน้าที่ สิบนะครับ หน้าที่เก้าและหน้าที่สิบให้นักเรียนเปิดนะครับ แล้วก็คัดด้วยลายมือสวยๆนะครับ ครูหนุ่มอนุญาตให้เขียนลายมือครึ่งบรรทัดได้นะครับ แต่ขอให้เป็นสวยๆและสะอาดนะครับ ตรงใบงานนี้ครูหนุ่มมีให้ไปสองหน้านะครับ ก็น่าจะเพียงพอนะครับสำหรับการคัดลายมือใน เรื่องเงาะป่าตอนชมป่านะครับ แค่หน้าที่เก้ากับหน้าที่สิบนะ ดูตัวอย่างในหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมเล่มนี้นะครับ ก็ที่สำคัญนะครับครูหนุ่มอยากให้นักเรียนนะครับ อย่าลืมอะไรครับ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ตนเองไว้ช่วงท้ายของใบงานนะครับ เขียนไว้ช่วงท้ายของใบงานได้นะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะว่าบางคนอะไรครับ ไม่ได้เขียนชื่อนามสกุลมาเลย ครูหนุ่มก็ไม่รู้จะให้คะแนนใครนะครับ ก็ฝากตรงนี้ด้วยนะครับ สัปดาห์นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ วรรณคดีวรรณกรรมอำลากันไปก่อน เจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ เด็กๆ สัปดาห์นี้ดูแลสุขภาพดีๆ ล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสด้วยนะครับ สวัสดีครับ